แต่ดันตันตัน มันคือการพลิกเปลี่ยนตึงตึงจะดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึง อ่ามันต้องมีความแบบ กราฟพุ่งแต่หมุนแบบเมื่อกี้ มันคือ ชินชินวุฒิ
ขอนิดนึง
เข้าใจป่ะไม่ได้ ไม่ให้ <laughs> ความเนี้ยมันต้องเกิด ความเป็นไมเคิลมันต้องเกิด เอาใหม่
โอ้สวัสดีครับ
อีกที movement สื่อสารอีกที five action นั่นแหละตา ซา ฟู เห็นได้ยินแฉปะ accent เคยดู All That Jazz ป่ะ All That Jazz Fosse Bob Fosse
ไม่เคยครับ
นั่นแหละมันคือแนวนั้น All That Jazz ไม่เคยดูอ่ะชิคาโก เอาใหม่ เก็บจังหวะให้ได้ โอเคยืนยังไม่เท่พอ ยืน turn in งี้ turn in ให้ได้มากที่สุด โอเคโปรไฟล์ขวาก็ได้หันขวาอ่ะดี ฟิลม มือทุกอย่างมันมีดีไซน์ทุกอย่างไม่ใช่แบบ มันไม่ดีไซน์มันดีไซน์หักข้อมือเอานิ้วกลางออกมานิดนึง นึกออกป่ะทุกอย่างมันคิดนะมัน feel กับมัน feel ไปถึงไหน feel ถึงข้อมือ feel ไปถึงนิ้วกลาง เวลายืนเวลามันไม่ใช่แบบสักแต่ว่ายืนก็คือ pose มัน feel มันยืดเส้นของมันไปถึงไหนนึกออกป่ะอ่า turn in มันก็ turn in น้ำหนักมันอยู่ไหนลายบิดอ่าเอาใหม่อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งดี ป้า ป้า ฮู้ ป้า ตา อ้าว เต้นเต้น <coughs> เต้นหัวหน่อย โอเค อันนี้แปดที่สามเต้นไปไหนเพิ่งเนี่ย สามสองสามสองสามสี่ห้าหกเอาท่าเดียวกัน five six seven go สามสองสามสี่ที่สอนว่า
ไม่เป็นไรเพราะ พอดีเพราะเมื่อกี้เราเราซ้อม